สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
สัปดาห์นี้นะคะเราเรียนในหน่วยเครื่องมือเครื่องใช้ วันนี้คุณครูบีมจะพาเด็กๆมาเรียนรู้และรู้จักเครื่องมือเครื่องใช้ เด็กๆคงจะทราบแล้วว่าเครื่องมือเครื่องใช้นั้นแตกต่างกันอย่างไร เครื่องมือก็คือเครื่องที่เอาไว้ทำการก่อสร้างหรือว่าเอาไว้ซ่อมแซม ส่วนเครื่องใช้ก็เป็นเครื่องใช้ที่เอาไว้ใช้ในบ้าน เช่นอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กัน ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ว่าเครื่องมือช่างต่างๆ และก็เครื่องใช้นี้แตกต่างกันอย่างไร เรามาร้องเพลงเพลงนี้ก่อน อ่ะ เพลงนี้มีชื่อว่าเพลงเก็บของเด็กๆช่วยครูบีมตบมือนะคะครูบีมจะเป็นคนร้องพร้อมหรือยัง เก็บของ เก็บของเราเล่นเสร็จแล้วเราต้องเก็บของ อย่ามัวนั่งมองคนอื่น อย่ามัวนั่งมองคนอื่น ลุกขึ้นยืนเก็บของเร็วไว ลุกขึ้นยืนเก็บของเร็วไว เก็บของ เก็บของเราเล่นเสร็จแล้วเราต้องเก็บของ อย่ามัวนั่งมองคนอื่น อย่ามัวนั่งมองคนอื่น ลุกขึ้นยืนเก็บของเร็วไว ลุกขึ้นยืนเก็บของเร็วไว เห็นไหมคะ เพลงนี้พูดถึงการเก็บของของเล่น ครูบีมจะเชื่อมโยงมาเป็นการเก็บอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือหรือเครื่องใช้ ก่อนที่เราจะมาเล่นเกมวันนี้คุณครูบีมมีเกม เกมแยกประเภท เครื่องมือแล้วก็เครื่องใช้ ครูบีมจะแนะนำเครื่องมือเครื่องใช้ให้เด็ก แล้วให้เด็กๆมาแยกประเภทกัน เดี๋ยวเรามาดูว่าเครื่องมือเครื่องใช้เรามีอะไรบ้าง อ่ะ อันนี้อยู่ในหมวดของเครื่องใช้ อันดับแรกเลย นี่คือรูปอะไรเอ่ย
รูปเครื่องซักผ้า
รูปเครื่องซักผ้าถูกต้องค่ะ อันนี้ พัดลม ไมโครเวฟ ใครรู้จัก กาน้ำเก่งมากๆเครื่องปั่น อึ๊บ เครื่องปิ้งเครื่องอบขนมปัง ทีวี อันสุดท้าย ตู้เย็น สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องใช้ต่างๆภายในบ้าน แล้วเราไปดูเครื่องมือทีนี้ อ่ะ เครื่องมือครูบีมอันแรกเลย อันนี้คือ
เลื่อย
เลื่อยเลื่อยมือ เลื่อยฟันปลาเลื่อยมือ อันนี้คือ ค้อน ไขควงเก่งมากๆเลย คีมถูกต้องคีม อันนี้ล่ะ อันนี้ก็เป็นสกรูเป็นเครื่องมือ คล้ายๆคีมเอาไว้ล็อกน็อตตัวใหญ่ๆ
ตลับ
ตลับเมตรเก่งมากๆเลยค่ะ
เลื่อย
เลื่อย
ไฟฟ้า
เลื่อยไฟฟ้า เด็กๆสังเกตว่า เลื่อยมีหลายแบบใช่ไหม อุปกรณ์ที่อยู่ในบ้านเราที่คุณพ่อคุณแม่เรามีส่วนใหญ่จะเป็นเลื่อย เพราะว่าเอาไว้ตัดตกแต่งกิ่งไม้ใช่ไหมลูก พวกค้อนพวกตลับเมตรก็เอาไว้ซ่อมแซมเอาไว้ตอกตะปู ทีนี้เด็กๆเรียนรู้แล้วว่า เครื่องใช้มีอะไร เครื่องมือมีอะไร ไหนใครอยากเล่นเกมกับครูบีมแล้วบ้างยกมือขึ้น ครูบีมจะคัดเลือกคนน่ารัก ใครตอบได้ก่อนว่า ภาพที่คุณครูบีมยกคืออะไร ครูบีมจะให้ออกมาแยกประเภท พร้อมหรือยังเอ่ย อันดับแรกครูบีมจะสับเปลี่ยนภาพก่อน เราจะสับเปลี่ยนภาพก่อนสับไปสับมาสับมาสับไป ไม่ให้มันอยู่หมวดเดียวกัน สับไปสับมาเลยค่ะ ครูบีมจะคละเครื่องมือกับเครื่องใช้รวมกันไว้ ครูบีมจะคัดเลือก กอดอกอมมะนาวอุ๊บ คนที่หนึ่งที่จะได้ออกมา ให้บอกชื่อว่านี่คือเครื่องมือหรือเครื่องใช้ เช่น สมมุติว่าตัวนี้นะ นี่คือตู้เย็นเป็นเครื่องใช้ค่ะ เด็กๆก็เอามาวางลงในกล่องเครื่องใช้ กล่องแรกคือเครื่องมือ กล่องนี้คือเครื่องใช้ ไหนใครจะได้ออกมา ตึ๊ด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 ไออุ่น
อันนี้คือเครื่องใช้ค่ะ
นี่คือตู้เย็น
อันนี้คือตู้เย็นค่ะ
เป็น
เป็นเครื่องใช้ค่ะ
ถูกต้องตบมือให้เพื่อนค่ะ คนต่อไป มาวิน
คน
อันนี้คือ
หวน
หันหน้าหาเพื่อนบอกว่านี่คืออะไร
นี่คือทีวีเป็นเครื่องใช้ครับ
ถูกต้องตบมือให้เพื่อนค่ะ พูโต
นี่คือเลื่อย เป็นของ
เป็นเครื่องมือหรือเครื่องใช้ครับ
เป็นเครื่องมือ
เป็นเครื่องมือถูกต้องตบมือให้พูโต ต่อไป อิน
นี่คือเตาอบขนมปังเป็นเครื่องใช้ค่ะ
อ่ะตบมือให้เพื่อนค่ะถูกต้องไหนเครื่องใช้อยู่ตรงไหนเอ่ยโอเค ต่อไป ต่อไป นิวเคลียร์ ดังๆลูก
นี่คือกาบัสเป็นเครื่องใช้ครับ
ถูกต้องค่ะ การ์ตูน
นี่คือเครื่องเป็นเครื่องใช้ค่ะ
อ่ะดังๆลูกถูกต้องแล้วอ่ะดังๆหนึ่งสองสาม
นี่คือเครื่องปั่นเป็นเครื่องใช้ค่ะ
ตบมือให้เพื่อนค่ะ มาน้ำมนต์ตะดามนี่คืออะไรหนอ อ่านะหาเพื่อนบอกเพื่อน นี่คืออะไรครับ
นี่คือตลับนี่คือเครื่องมือครับ
โอ้ถูกต้อง อันนี้คือไขควงก็ได้อ่ะมีจะเรียกว่าไขควง คนที่จะได้ออกมานั่นก็คือ ปาร์ตี้ อ่ะ นี่คือไขควง
นี่คือไข่
เป็นอะไรคะเครื่องมือหรือเครื่องใช้
เครื่องมือ
ถูกต้องค่ะตบมือให้ปาร์ตี้ ต่อไปแบบรวดเร็ว เอาทีละสองคนอ่ะพี่โอ๊คออกมากับเตชินมา คู่กันเลยทีนี้จะได้รวดเร็วอ่ะอันนี้ของเตชินอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร อ่ะพี่โอ๊คบอกก่อน
นี่คือเครื่องซักผ้าเครื่องใช้ครับ
โอเคตบมือค่ะเตชิน เตชินนี่คืออะไร ดังๆ นี่คือเลื่อยเป็นเครื่องมือครับถูกต้อง อันใบฟางมาค่ะ ครีมกับเลื่อยไฟฟ้าเอาเลื่อยไฟฟ้า อันนี้เอาครีมค่ะบอกเพื่อน
นี่คือเลื่อยไฟฟ้าเป็นเครื่องมือ
เป็นเครื่องมือถูกต้องค่ะ
นี่คือครีม
เป็นอะไรลูกเป็นเครื่องมือหรือเครื่องใช้คะ
เครื่องมือ
เป็นเครื่องมือค่ะถูกต้องค่ะ อ้าวต่อไป โอนิวกับอันดา
อันดา
อ้าวอันดาเอาไขควง โอนิวค้อนบอกเพื่อน นี่คือ
นี่คือไขควง เป็นเครื่องมือครับ
ตบมือค่ะถูกต้อง
ช้อนค่ะ
เป็นเครื่องมือถูกต้องค่ะ ต่อไป ณดาแล้วก็ ปราบทีละนก ปิดท้าย มาจ้ะมาจ้ะ มาจ้ะ อ่ะ ณดาเอาไมโครเวฟพี่เอาพัดลมอ่ะให้ปากพูดก่อน หนึ่งสองสาม
อันนี้คือพัดลมเครื่องใช้
ถูกต้องค่ะ
อันนี้คือไมโครเวฟเป็นเครื่องใช้ภายในบ้าน
ถูกต้องค่ะ โอ้ เด็กๆแยกถูกหมดเลยตบมือให้ตัวเอง เด็กๆจะเห็นว่าเครื่องมือเครื่องใช้เนี่ยมีความสำคัญต่อบ้านเราไหมคะ มีไหมลูก มีมากด้วยแหละ ถ้าเราไม่มีเครื่องใช้อำนวยความสะดวก ชีวิตเราก็จะยุ่งยากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เครื่องใช้ต่างๆภายในบ้านอำนวยความสะดวกให้เรา ส่วนเครื่องมือต่างๆภายในบ้านช่วยเหลือซ่อมแซมสิ่งของต่างๆที่มันพังมันหักให้เรา ถูกไหมคะ อ่ะ ระหว่างเครื่องมือกับเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งสองอย่างนี้มีความสำคัญ เพราะฉะนั้นในนี้เนี่ยที่เด็กๆเรียนมา ไหนอยู่บ้านใครมีบ้างยกมือขึ้น โอ้เก่งมากๆเลยวันนี้เด็กๆเก่งมากตบมือให้ตัวเอง